หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมี
ใครถนัดอะไรก็จัดกันไปคนละไม้คนละมือนะคะ ช่วยๆกันเมนูเขาเยอะแยะเลยค่ะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวลูกทุ่งเพื่อชีวิตแช่ม แช่มรัมย์นะคะ ต้องทำออเดอร์ส่งลูกค้าค่ะ ดังนั้นเลยต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน คุณพ่อ แช่ม แช่มรัมย์ทำอะไรเนี่ยรับบทนวดแป้งนะคะ ภรรยาค่ะ คุณนานาก็ทาสเปรย์สำหรับทำขนมชินนามอนอินทผลัมค่ะ ส่วนลูกๆสองคนคือน้องมาตินวัย สิบเอ็ด ปี กับน้องชารีน่าวัย สิบห้า ปี ก็ทำขนมอินทผลัมบอลนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่คิดกันเองค่ะ ก็คือเอาอินทผลัมสดมาบดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วเอาไปคลุกกับมะพร้าว หรือว่าจะผงโกโก้ก็ได้ ให้เป็นขนมเข้ากับช่วงเทศกาลฟุตบอลยูโรค่ะ ยังไม่นับรวมน้ำอินทผลัมสดนะคะ ที่เขาทำกันไว้ล่วงหน้าก็มาจากแรงของเด็กๆด้วยเหมือนกัน ที่คุณแช่มก็สอนให้เริ่มทำงาน และเพิ่มมูลค่าจากของใกล้ตัวค่ะ อย่างที่เห็นว่าเป็นเมนูอินทผลัมทั้งหมด เพราะว่ามีสวนนะคะ ปลูกไว้ที่โคราช เลยเอามาแปรรูปขายค่ะ ที่เพจ Facebook แช่ม แช่มรัมย์ ผลิตภัณฑ์แปรรูป และ ไลน์ แอด แช่ม แช่มรัมย์ ก็มีแฟนๆติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องงานเพลงอยู่แล้วด้วยค่ะ
อันนี้คืออินทผลัมไอซ์บอลนะคะ คือจะเสิร์ฟในกาแฟเพื่อแทนความหวานของน้ำตาล
ลูกก็ขายเก่งด้วยนะคะ ไอเดียอะไรเจ๋งๆที่ลูกๆอยากให้ลองคุณพ่อเขาก็ไม่ขัดค่ะ ลูกอินทผลัมไอซ์บอลที่ลูกชายอยากทำด้วยการเอาน้ำอินทผลัมสดไปแช่เย็น แล้วเอามาชงกับกาแฟแทนความหวานของน้ำตาล ตามไอเดียของน้องมาตินที่น้องเขาเห็นมาจาก YouTube ก็เลยกลายเป็นกาแฟอินทผลัมค่ะ พ่อแช่มก็บอกว่าเพิ่มมูลค่าให้กาแฟได้อีกทางด้วยนี่แหละค่ะ การไม่ปิดกั้นไอเดียเด็กๆ แล้วก็สอนให้พวกเขาต่อยอดหาช่องทางทำรายได้ตั้งแต่เล็กๆ ก็ถือเป็นเคล็ดลับวิชาชีวิตที่คุณแช่มกับภรรยาเขาใช้สอนลูกนะคะ และทุกครั้งที่ได้เงินมาหรือว่าจะใช้จ่าย ก็จะอธิบายที่มาที่ไปของเงินเสมอ เพื่อให้รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นค่ะ
เราเองแบบว่าก็คือ เนาะเป็นวัยรุ่นเราออกจากบ้านหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านใช้ชีวิตแบบสันโดษเล่นดนตรีค่ำไหนนอนนั้นคือเงินกงเงินเก็บหรืออะไรเราก็แบบคือทำแบบเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับแต่พอมามามาแต่งงานเริ่มมามีเป้าหมายเริ่มมาสร้างฝันสร้างครอบครัวสร้างอะไรจนมีเด็กๆอะไรเงี้ย มันก็ถูกเปลี่ยนแปลง วิธีคิดวิธีการที่เราจะต้อง ต้องต้องคิดถึงลูก แล้วพอเรามีลูกเราจะสอนยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็ มันเป็นโดยอัตโนมัติที่เราคิดอะไรที่มันคล้ายๆกัน
หนังสือมันก็ก็มีสำคัญ แต่เรียนรู้ข้างนอกเหมือนตัวนานาเอง คือป๊ามามาเขาก็จะสอนแต่เด็กว่าคือนานาตั้งแต่อายุสิบห้าก็ จะทำงานซัมเมอร์ละ แล้วก็แม่ก็จะให้ คือหางานพิเศษให้ทำด้วยเพื่อให้รู้ว่าชีวิตจริงเป็นยังไง ก็คือควบคู่กันไปแล้วก็ทำให้เรามีเหมือนว่าความรับผิดชอบมากขึ้นด้วย แล้วแต่ถ้าเรามุ่งมั่นแต่ให้น้องแบบ เรียนเรียนเรียนแล้วพ่อแม่หาเขาก็จะไม่รู้ว่าโลกข้างนอกโลกจริงๆอะค่ะ มันเป็นยังไง
ก็ได้เรียนรู้เยอะค่ะมันออกไปข้างนอกแบบเนี้ยค่ะก็เหมือน ก็เห็นว่าสิ่งนี้อ่ะเราก็ทำได้นะคือคุณแม่สอนเรามาเราทำได้เราก็ลองทำได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืมแล้วก็แม่ก็สอนให้แบบเหมือน อืมให้เราฝึกทำเองนะคะในอนาคตเราจะได้แบบอืมทำเองทำให้ครอบครัวกินได้
ทำให้แฟนกินหรือเปล่า
ส่วนใครคิดถึงงานเพลงนะคะ คุณแช่ม แช่มรัมย์บอกว่าอดใจรอนิดนึงค่ะ ปีนี้หนักหนาจริงๆ โปรเจกต์เพลงใหม่อาจจะได้ฟังอีกทีก็ปลายปี หรือว่านู่นเลยต้นปีหน้านะคะ รอให้สถานการณ์ดีกว่านี้หน่อย เพราะว่าคุณ แช่ม แช่มรัมย์เองก็บอกว่าคิดถึงงานเพลงงานคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะ ถ้าใครเป็นเพื่อนในเพจ Facebook ก็จะเห็นนะคะว่าแม้ไม่มีงานคุณแช่มกับทีมก็ยังเอาเครื่องดนตรีต่างๆออกมาซ้อม เตรียมความพร้อมกันตลอดเพื่อรอคืนเวทีอีกครั้งค่ะ